ในกรณีที่มีการรับเงินภายหลังกำหนดเวลาปิดบัญชี สำหรับวันนั้นแล้วเนี่ยท้องถิ่นจะต้องดำเนินการอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เรามาพูดคุยมาเรียนรู้กันต่อในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งในคลิปนี้เป็นประเด็นของการที่ปรากฏว่ามีการปิดบัญชีมีการบันทึกรายการรับเงินในระบบในวันนั้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่า ยังมีการรับเงินในวันนั้นอีกหลังจากที่มีการ หลังจากกำหนดเวลาในการปิดบัญชีสำหรับวันนั้นไปแล้วนะครับวิธีการตามข้อสิบวรรคสองเนี่ยนะครับเขาได้กำหนดหลักวิธีการปฏิบัติดังนี้นะครับก็คือในกรณีที่มีการรับเงินภายหลังจากกำหนดเวลาปิดบัญชีสำหรับวันนั้นแล้วเนี่ยให้ท้องถิ่นทำการบันทึกการรับเงินในวันนั้นนะครับทำการบันทึกเอาไว้แล้วก็เก็บเงินสดเอาไว้ในตู้นิรภัยนะครับนี่คือวิธีการในการปฏิบัติ ในกรณีที่มีการรับเงินภายหลังจากกำหนดเวลาปิดบัญชีสำหรับวันนั้นแล้วนะครับแต่ถ้ารับก่อนนั้นเนี่ยเขาให้บันทึกในระบบในวันที่ได้รับเงินนะครับ